สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU หรือช่อง My Love JJ 598 Channel สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณรายวันนำมาฝากนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ วันนี้มาสายค่ะทุกคนตอนเช้าไม่ว่างเลยเนาะนะคะทำธุระอยู่ก็เลยไม่ได้ลง ก็เลยมาลงช่วงสาย ตอนเช้าอาจจะมีบางตัวที่ออกไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรก็เอาแค่ที่เราทันกันเนาะนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะนะคะ เมื่อวานนี้เช้าหลุดนะคะ ส่วนบ่ายเข้าตัวเด่น 9 ห้างเช้าหลุดบ่ายเข้านะคะ ตัวเด่นอุ้ยไม่เข้าตัวเด่นค่ะในสูตรเข้านะคะ แต่ว่าจับให้ไม่ได้หลุดเนาะนะคะ ส่วนจีนเช้าเข้าตัวเด่น 3 นะคะ จีนบ่ายเข้าตัวเด่น 8 แล้วก็ตัวเด่น 4 เจาะ 42 นะคะสำหรับจีนบ่ายเนาะก็ดีใจด้วยนะคะ ไต้หวันหลุดค่ะ เกาหลีเข้าตัวรอง 9 นะคะ แล้วก็ลาวสตาร์เข้าตัวรอง 7 นะคะทุกคน ฮานอยเฉพาะกิจหลุด ฮานอยพิเศษในสูตรเข้า 3 ตัวแต่จับให้ไม่ได้ถือว่าหลุดนะคะ ส่วนฮานอยปกติเข้าตัวเด่น 1 นะคะ ทุกคนในสูตรมี 2 1 จับให้ไม่ได้แต่เข้าตัวเด่น 1 ถือว่าเข้านะคะ ส่วน VIP เข้าตัวเด่น 0 ค่ะ เยอรมันเข้าตัวเด่น 7 นะคะ ในสูตรมี 70 จับให้ไม่ได้เนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อังกฤษหลุดค่ะ รัสเซียเข้าตัวเด่น 1 นะคะอุ้ยดาวโจนส์ออกอะไรเนาะเมื่อคืนอุ้ยดาวโจนส์ลืมนะคะ ไม่รู้ออกอะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของวันนี้เลยนะคะ วันนี้นิเคอิเช้าโอ้ออกคงออกไปแล้วจำไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูอะไรเลยเนาะเอานี้บ่ายเลยละกันเด่น 90 นะคะ 3 ตัว 690 ห้างเช้าไม่รู้ออกหรือยังนะคะ เด่น 07 607 ส่วนห้างบ่ายเด่น 92 692 ค่ะ เรามาต่อกันที่จีนเช้าบ่ายนะคะ จีนเช้าเด่น 82 382 ค่ะ ส่วนจีนบ่ายเด่น 84 084 ไต้หวันเด่น 98 198 นะคะ เกาหลีเด่น 83 983 นะคะ ตามนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน โอ้ยเนาะ มันบ่มีหม่องนั่งเฮ็ดดีๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยกไปยกมาอยู่เนาะ ลาวสตาร์เด่น 61 นะคะ แล้วก็ 32 6 60 10 39 29 3 ตัว 061 360 210 932 639 129 4 ตัว 6932 3210 9061 นะคะ ต่อกันที่ลาวสตาร์ค่ะ วันนี้มีลาวสตาร์นะคะ ก็ยังมีลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาเด่น 67 81 นะคะ แล้วก็จับคู่ 67 60 70 81 85 15 3 ตัว 067 860 170 581 685 715 4 ตัว 0581 8170 1067 นะคะทุกคน มาต่อที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เด่น 50 จับคู่ 50 51 01 82 89 29 ตัวกลมคือตัวเด่นนะคะ ตัวขีดใต้คือตัวรองที่เหลือกันนะคะ 150 851 201 982 589 029 4 ตัว 5982 9201 2150 นะคะ เรามาต่อกันที่ฮานอยพิเศษนะคะ ส่วนสามรัฐและดาวโจนส์เดี๋ยวคำนวณเสร็จจะเอาลงให้อีกคลิปนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ส่วนฮานอยพิเศษเด่น 89 นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ไอแล้ว โอ้ย อากาศเปลี่ยน เธอ เธอ ขอแก้วน้ำเขานิดนึง ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ นี่ราคาฮานอยพิเศษนะคะ ไม่ได้อ่านให้แล้วนะคะ ปกตินะคะ เด่น 28 ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ ตามนี้เลยแล้วกันนะคะ พูดไม่ไหวแล้วไอ พอพูดแล้วก็เริ่มไอนะคะ ฮานอย VIP เด่น 06 นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้มีมาเลเนาะนะคะ เดี๋ยวมาเลเราไปดู เพราะว่า My Love J ให้ดูแคปเอาแล้วกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าพูดอะไรต่อไม่ได้ คอมันแห้งแล้วก็เริ่มไอค่ะทุกคน มาเลเด่น 72 นะคะ จับคู่ก็ตามนั้นเลยนะคะ 72 70 20 85 86 56 แล้วก็ 3 ตัว 072 870 520 685 786 256 นะคะ My Love JJ ไม่ตัดคลิปนะทุกคน ไม่ทำคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าไอก็คือไอเนาะ ต้องขอโทษขออภัยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไอจริงๆเนาะนะคะ ส่วน 4 ตัวสำหรับมาเลนะคะ 2865 8520 5072 อาจจะได้ยินเสียงทุบคล่องแคร่งคล่องแคร่งนะคะ เพราะทำกับข้าวนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยแล้วกัน ในคลิปนี้ก็ครบแล้วค่ะ ส่วนสามรัฐและดาวโจนส์เดี๋ยวให้ My Love J คำนวณก่อนเนาะ แล้วจะลงฝากอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ จับเจอสูตรที่คำนวณเข้าแล้วกันนะคะ ขอให้เฮงปังๆทุกๆคนนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ ลงทุนอะไรดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ ช่องยูมารุมฮักนะU หรือ My Love JJ 598 Channel ไม่มีญาณวิเศษใดๆทั้งสิ้น ไม่มีตาทิพย์ ไม่อาจหยั่งรู้อนาคตได้นะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนำมาฝากเท่านั้น ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ